สองหนึ่ง action ซาซ่าย่างซาซ่าสวีทหวานยิ้มให้กัน อ่า ยิ้มให้กันอ่าหยุดหยุดเลยหยุดเลือกเสื้อได้สักหน่อยหนึงอ่า เออเยอะเยี่ยม
อย่าบังอย่า
อ่าหยุดเลือกเสื้อให้กัน อ่า อ่า
มากบ่รองเท้ารองเท้ามากบ่
อ่า อ่าโอเค cut โอเค cut อ่าแล้วปูลงตัวเท่ๆอ่า อ่า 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 อ่ารับ เคยเห็นปะ
มันไกลครับ
อ่า
ได้บ่ล่ะครับ
อ่า จูงแขน อ่า จูงแขน อ่าย่างเขาบิ๊กซี่เลยย่างเขาไปเลย อ่า โอเค คัดเอาไหมพูดเหมือนเดิม อืม อ่า เออ อ่า อ่า กูมือมาจับมือมากลุ่มอ่ากอดเออกอดลงไปเออ อ่า อ่า
แคบรถ แคบเลยตัวนี้
อ่าได้วะได้ได้วะกล้องตัวนั้นได้วะ
ได้ครับผมอันนี้ผมแคบเลย
อ่ะ อ่าคัดโอเคเอาเอายังยัง กล้อง speed พร้อมอ่าโอบแขนโอบแขน เออซบไหล่ อ่าจุ๊บหน้าผาก อ่า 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 อ่า
เขินเขินพี่
เขินเขิน
ถือเอาซะ
เอาไหมเดี๋ยวหัวที่ละหนู
ถือเอาซะเน็บบ่ได้
หัวยันหัวได้อยู่แต่ยัง
ยิ้มจับกุมมือ
บักน้อย
สาม สามสองหนึ่ง action เออ จับมือเออ เออเยี่ยม แน่ๆเด็กหน่อยลบให้หน่อยครับเสื้อเหลือง
เอาไหมจับมือไหม
เอาไหม เอาแก้วกาแฟมาตั้งอ่า
เอาไหม
สามสองหนึ่ง action อ่า จับมือ เออเยี่ยม แน่ๆเด็กหน่อยลบให้หน่อยครับเสื้อเหลือง
จับมือไหม
เอาไหม เอาแก้วสามสองอ่า action อย่าปูกุมมือนะปู อ่า อ่า อ่ารับหนาได้ใกล้
แนวนากัน
รับหนาได้ใกล้ เออ เออกินกาแฟนิดนึงหนูจิบกาแฟนิดนึงอ่า ยิ้มให้อายเพื่อน อ่ อ่า โอเคอ่า โอเคมามารับฟางนี่มารับฟางตรงนี้ เอา อ่า ขอบคุณค่าไว้สวยๆอ่าหมุนกระจกเกินโป้ด้วยดิ อ่า อ่าอ่าโอเคมาได้วะมานี่มานี่มาที่นี่
อ่า
สามสองหนึ่ง action อ่า หามองกล้องหน้าลงมาอ่า
สวัสดีครับ ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ปุ๊บ ขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อยกดเบอร์ ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สี่ห้าห้าหกห้าสองอ่า
ขอบคุณครับ
โอเค หลังจากนั้นปุ๊บโอ้ปุ๊บเอาตังค์ให้
อ่าหนึ่งพันบาท
อ่าสวัสดีจ้าเอาอ่า
ครับผมไม่เป็นไรครับ
รับ อ่า
พี่กระจกเลยครับพี่ปุ๊
โอเคปูปูโจลขึ้นโอเคได้ว่าแม่น
โอเคครับ โอเค
สามสองหนึ่ง action อ่าเปิดให้กว้างๆเลย เปิดประตูออกกว้างๆอ่าเปิดกว้างๆอ่าอย่าเพิ่งปิดประตูอ่า ปูยิ้มให้ปูยิ้มให้ปิดประตูเอื้อมมาปิดประตู อ่า ปั๊บได้บ่ได้ลงบ่สุดยอดอ่ามา อ่า อย่างตามทางมาเลย
แนวหนากันแน่แนวหนากันแน่
ตามทางมาตามทางมา อ่าตามทางมา
ย่าจะป้าไปบิ๊กซี
อ่าตามทางมา
หนึ่งจุดเจ็ด
จะไปบิ๊กซีจะไปกินเอ็มเค
หนึ่งจุดเจ็ด
ตามทางมาตามทางมา
หรือจะไปกินอะไรตรงนู้นเดี๋ยวที่พาไปกิน วันนี้ป๋าเลี้ยงเองเสียเลี้ยง
ตามทางมา
อันนี้จากใจเลยนะ
เออตามทางมา
จากใจเลยนะเนี่ย
ปลา
ตามทางมา
ปลาปู
โอ้น้ำพุเคยเห็นไหม เคยเห็นน้ำพุไหม
มา
ไม่เคยเห็นเลย พี่พาไปดูน้ำพุ